ไปดูเรื่องของการเร่งซ่อมทางของการรถไฟนะคะ ทั้งซ่อมทางด้วยเรื่องของระบบอาณัติสัญญาณด้วยนะคะ ที่เสียหายจากน้ำท่วมให้กลับมาเดินขบวนรถถึงสถานีชุมทางหาดใหญ่ได้ภายในวันที่ 7 ธันวาคมนี้นายอนันต์โพนิ่มแดงรองผู้ว่าการและรักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าหลังระดับน้ำในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาลดลงนะคะได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายการช่างโยธาและฝ่ายการอาณัติสัญญาณลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพทางที่ได้รับความเสียหายอย่างละเอียดโดยในช่วงระหว่างสถานีบ้านต้นโดนสถานีชุมทางหาดใหญ่พบความเสียหาย 9 จุดคันทางรถไฟถูกน้ำกัดเซาะจนขาดหินโรยทางสูญหายและอุปกรณ์ยึดเหนี่ยวรางชำรุดจากแรงน้ำกัดเซาะโดยกำชับให้ทุกฝ่ายเร่งซ่อมแซมเสริมความมั่นคงของคันทางปรับปรุงสภาพรางและตรวจสอบอุปกรณ์ด้านการเดินรถระบบอาณัติสัญญาณให้กลับมาพร้อมใช้งาน 100% เพื่อให้สามารถกลับมาเปิดให้บริการเดินรถได้โดยเร็วที่สุดคาดว่าจะกลับมาบริการเดินรถถึงสถานีชุมทางหาดใหญ่ได้ภายในวันที่ 7 ธันวาคม จากนั้นวันที่ 14 ธันวาคมคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการเดินรถในเส้นทางชุมทางหาดใหญ่สุไหงโกลกได้ตามปกติอีกครั้งนอกจากการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานแล้วการรถไฟเตรียม Big Cleaning ในพื้นที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ล้างโคลนดูแลพื้นที่สำหรับให้บริการผู้โดยสารและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้สถานีกลับมารองรับผู้โดยสารได้อย่างปลอดภัย